สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนจะมาทำขนมปัง multigrain นะคะ ในรูปแบบแบบนุ่มๆนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะบังเอิญว่าวันนี้แอนไปเจอนี่ค่ะธัญพืชรวมนะคะสำหรับการทำขนมปังเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่ใช้ 5-50% ของน้ำหนักแป้งเลยนะคะ เอาละ แต่ว่าสำหรับใครที่หาซื้อแป้งแบบนี้ไม่ได้นะ คุณผู้ชมเดี๋ยวแอนมีส่วนผสมแยกให้นะคะว่าจะต้องใช้โฮลวีตเท่าไหร่ flaxseed เท่าไหร่นะคะข้าวโอ๊ตเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมแยกเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็คือสะดวกดีนะสำหรับใครที่ขี้เกียจไปซื้อแยกแบบหลายอย่างนะ หลายอย่างเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่บ่อยเนี่ยมันก็จะแบบเยอะเกินไปอะคุณผู้ชมชั่งแป้งให้ได้น้ำหนักที่ต้องการนะคะ วันนี้แอนจะใช้ เป็นนมอัลมอนด์นะโอ้โหเพื่อสุขภาพสุด นมอัลมอนด์แบบที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ผสมลงไปในน้ำหนักที่เท่ากันกับแป้งที่เราใช้นะคะ ที่ทำแบบนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้แป้งในส่วนของมัลติเกรนนะพวกโฮลวีตต่างๆข้าวโอ๊ตต่างๆเนี่ยเขาดูดซึมเอาส่วนของของเหลวนะคะเข้าไปให้เต็มที่ก่อนที่จะนำไปผสมเป็นโดขนมปังทั้งก้อนนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราผสมออกมาแล้วเนี่ย ผสมตอนออกมาแรกๆเนี่ยถ้าเราไม่แช่น้ำก่อนเขาอาจจะแฉะไปนะจนถึงกระทั่งเวลาที่เราอบเนี่ยมันอาจจะแห้งนะคะเพราะว่าเขาค่อยๆดูดซึมของเหลวเข้าไปอย่างนี้นะคะก็จะทำให้ ขั้นตอนของการผสมโดนะเขาผิดเพี้ยนไปนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะคลุมนะคะพักไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะในอุณหภูมิห้องนะคะหรือสำหรับใครที่อยากจะเตรียมส่วนนี้เอาไว้วันนี้นะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาอบนะคะให้พักเอาไว้ในตู้เย็นประมาณ12ชั่วโมงหรือว่า1คืนนะคะ เอาล่ะพอเราหมักมัลติเกรนนะคะในส่วนของโฮลวีตนะคะจนครบเวลาแล้วตอนนี้เราจะมาเตรียมนวดแป้งขนมปังกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยการใส่ของเหลวลงไปในโถผสมก่อนนะคะแอนก็จะใช้เป็นนมอัลมอนด์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแบบไม่ผสมน้ำตาลเลยนะคะ น้ำผึ้ง ปึ๊บบีบลงไปเลย จะมียีสต์นะคะ ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ในส่วนของธัญพืชนะคะ ที่เราหมักผสมรวมกับนมอัลมอนด์ส่วนแรกเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ปึ๊บเข้าให้ ตอนนี้เขาก็จะดูดซึมน้ำเอาไว้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจะไม่ให้โดนยีสต์นะ ใส่ลงไปบนแป้งนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นแป้งขนมปังนะคะ ใส่รวมกันไปเลย ผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะประกอบร่างเครื่องนวดกันนะคะ แล้วก็จะเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะคะ เริ่มเปิดความแรงของเครื่องไปที่ประมาณ 15 นาฬิกานะคะ จนกว่าแป้งจะรวบเป็นก้อนค่ะ พอแป้งดูดซึมของเหลวเข้าไปหมดแล้วแบบนี้นะคะ แอนก็จะใส่เนยลงไปนวดผสมนะ แล้วเราก็จะใช้เวลานวดนะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูน้องโดขนมปังกันค่ะ โอเค ตอนนี้แอนก็จะนำน้องออกมาจากโถผสมนะคะ เพื่อจะทำการรวบตึงเขานะ ก่อนที่จะพักแป้งรอบแรกนะคะ เดี๋ยวจะทำการ ขึงฟิล์มให้ดูนะคะ หยิบออกมาเล็กน้อย นี่ ด้วยความที่เขาแบบ โอ้โห เป็นไงล่ะ เขามีส่วนผสมของของเหลวเยอะนะคะ ก็จะ ยืดได้เยอะแบบนี้นะ แล้วก็จะมีความติดมืออะไรบ้างเล็กน้อยนะ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือปกติ วิธีการรวบแป้งนะคะ เราจะใช้ตัวสเกรปเปอร์มาเป็นตัวช่วยนะ พยายาม แบบนี้ แป้งนวลก็นิดหน่อยพอนะคุณผู้ชม รวบให้เขาเป็นก้อนกลม หน้าตึงๆนะคะ เดี๋ยวพอพักแป้งเสร็จรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่ชื้นไม่เหนียวขนาดนี้แล้วนะ ก็จะเป็น ก็ชื้นในแบบที่พอรับได้นะคะ เราก็จะนำเขากลับไปที่ โถผสมนะคะ เพื่อที่จะพักแป้งรอบแรก ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็หาฝามาปิด พักแป้งรอบแรกประมาณ 60 นาทีนะคะ ให้ขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะนำออกมาขึ้นรูปเลยนะคะ โรยแป้งนวลลงไปเล็กน้อย แป้งขนมปังนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็นำเขาออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะชั่งน้ำหนัก จะใส่ลงไปในโลฟ แบบที่เราใช้กันประจำนี่นะคะ ก็ ให้ไม่เกิน 600 กรัมนะ วันนี้เราจะอบแบบเปิดฝา ตัดแบ่งเป็นก้อนละประมาณ 185 กรัมนะคุณผู้ชม ที่เหลือนะคะก็จะตัดแบ่งเป็นก้อนละ 105 กรัมนะคะ เพื่อที่จะเอาใส่โลฟเล็กนะคะ ก็คือน้ำหนักแป้งที่ได้ทั้งหมดนะคะ จะได้โลฟใหญ่ 1 นะคะ โลฟเล็ก 1 นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ เราจะไม่ ดันทุรังใส่เข้าไปในโลฟใหญ่ทั้งหมดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาล้นนะ เสร็จแล้วก็ รวบให้เป็นก้อนกลมนะคะ คลึงกลมก่อน เขาก็ยังมีความแฉะความอะไรอยู่นะ แต่ว่า แฉะแบบที่พอรับได้แล้วนะคะตอนนี้ ก็คือไม่มากเกินไปนะคะ สามารถขึ้นรูปได้โดยที่ ไม่ติดมือไม่ติดแผ่นรองนวดนะคะ เรียงไว้ก่อนนะ 3 ก้อน ส่วนของโลฟใหญ่กันบ้าง โอเค ขึ้นรูปกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากโลฟเล็กกันก่อนนะคะ นี่จะรีดแป้งออก ก็จะมีติดบ้างนะคุณผู้ชม แต่ว่า ก็จะ ขึ้นรูปเลยนะคะ ส่วนของโลฟเล็กก่อนนะ นี่นะคะ ก็เอากำปั้นกดๆลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ขึ้นฟูเป็น2เท่านะ ก่อนที่จะนำเข้าอบนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นจาก เจ้าก้อนแรกเลยนะคะ แผ่แป้งออก ขึ้นรูปแบบไหนก็ได้นะ เอาที่เราถนัดเลยนะคุณผู้ชม แต่แบบนี้ก็ง่ายดีนะคุณผู้ชม นี่ พับ พับ ก็วางทิ้งไว้ก่อน เสร็จแล้วนำมารีดให้ยาวออกนะคะ ม้วนค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็วางลงไปในพิมพ์เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้กำปั้นกดๆนะคะ เวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาจะได้ขึ้นอย่างเท่าเทียมกันนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักให้ทั้ง2โลฟเนี่ยขึ้นเป็น2เท่าก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะเอาล่ะ พักจนครบเวลาแล้วนะคะ น้องก็ขึ้นฟูขึ้นมาเป็น2เท่าแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม ให้สังเกตที่โดเป็นหลักนะคะ ให้เขาขึ้นมาจนเกือบจะเต็มพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาไข่แดงค่ะ อันนี้จะนำไข่แดง1ฟองนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่านี่แหละค่ะ 1ช้อนชานะคะ แล้วก็นำมาทาลงไปบนหน้าขนมปังนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะโรยในส่วนของเม็ดทานตะวันลงไป ให้ทั่วๆนะ จริงๆ ใครมีอะไรก็โรยๆลงไป <laughs> มีเมล็ดอะไรที่ชอบก็โรยๆลงไปนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้ก็สามารถที่จะนำเข้าอบได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะสุกออกจากเตามาแล้วทั้ง2โลฟเลยนะคะ ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะพักให้เขาเย็นสนิทก่อนที่จะมาดูเนื้อของขนมปังกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็เย็นแล้วพร้อมที่จะให้เราดูเนื้อของขนมปังกันแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมาก มาดูเนื้อของขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ เราจะฉีกตรงนี้เลยนะ ตื่นเต้น น้องได้ฟิล์มดีมากๆนะคุณผู้ชม ให้ดูชัดๆ นี่ เนื้อดีมากนะคะ ว้าว นุ่มมากด้วย นี่นะคะ นุ่มมาก นุ่มมากจริง นี่นะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ สูตรขนมจาก AnnMade ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ